ค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับปุ้ยจะรีวิวนะคะ วันนี้เราพามาอยู่กันที่ วัดเขาพลอยแหวนค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยที่นี่นะคะจะเป็นที่ที่มีพลอยเยอะเต็มไปเลยภูเขาทั้งหมดนะคะ จะเป็นพลอยทั้งหมดเลย และนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะขึ้นไปนะคะ สามารถเอารถขึ้นไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนตอนนี้ยังมีพลอยหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ ไปติดตามในตอนต่อไปได้เลยอ่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สองนะคะ หลังจากที่เราขับรถขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายที่เราสามารถจอดรถได้ พอมาถึงนะคะ เราก็จะเจอกับศาลาเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์สามมหาราชนะคะ พอขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บทุกท่านเห็นไหมทางด้านหลังทางด้านหลังของปุ้ยนะคะ บันไดที่สูงยาวตระหง่านนะคะ ทางด้านบนนั้นเลย นั่นคือบันไดที่จะพาเราไปถึงจุดกำเนิดของพลอยทั้งหมดนะคะ บันไดทั้งหมดมีกี่ขั้นนะคะ
หกร้อยขั้นครับ
หกร้อยขั้นนะคะ แต่บันไดที่นี่นะคะ สังเกตดูได้เลยว่าบันไดจะเป็นบันไดที่เก่าแก่มากเลยนะคะ ดูจากสีนะคะของหินที่เขาได้ผลิตลงไปแล้วนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนอีกรอบนึงแล้วกันว่าข้างบนจะมีพลอยอยู่หรือไม่ ทุกคนนี่คือบันไดที่เราจะต้องขึ้นไปทั้งหมดหกร้อยกว่าขั้น ดูแล้วเหนื่อยมาก แต่เราก็จะต้องขึ้นไปให้ได้ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดของวัดเขาพลอยแหวนแล้วนะคะ และนี่นะคะทางด้านบนนี้นะคะ ที่เขาว่ากันว่าเป็นที่ที่ขุดพบเจอพลอยเม็ดแรกของจันทบุรีเรานะคะ ก็คือที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าที่นี่มีอะไรให้เรามามูกันอีกบ้าง ตามมาได้เลย ที่แรกนะคะที่เราจะค้นพบก็คือ เจดีย์นะคะ เจดีย์เขาพลอยแหวนนะคะ ที่เห็นสูงสูงตั้งอยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะ เป็นเจดีย์นะคะที่เขาว่า ทางด้านล่างเนี่ย เคยเป็นที่ที่ค้นพบพลอยเม็ดแรกนะคะ เจดีย์นี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเขาได้สร้างเป็นเจดีย์ทับไปแล้ว แล้วก็จะมีพวกรอยพระพุทธบาทจุดชมวิวต่างๆนะคะ รวมถึงศาลของพระพิฆเนศนะคะ ดังนั้นเราก็จะไม่ได้เห็นเหมืองหรือว่าเห็นสถานที่ที่เขาขุดพบพลอยตอนแรกแล้วนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะของวัดเขาพลอยแหวนนะคะ สังเกตดูได้เลยทางด้านล่างนะคะ จะเห็นเป็นเทือกเขาต่างๆ รวมถึงต้นทุเรียนที่ปลูกกันเรียงรายนะคะ เว้นช่องว่างช่องไฟได้อย่างสวยงาม มุมทั้งหมดนี้จะเป็นมุมของเมืองจันทบุรีของเรานะคะ ทุกท่านลองดูได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นจุดถัดไปก็คือจะเป็นการบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะสำหรับใครที่ขึ้นมาแล้วนะคะ สามารถมาขอพรได้ใครอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆนะคะ ก็มากระซิบที่หูของหนูมุสิกะได้เลยนะคะ แล้วคำอธิษฐานนั้นก็จะสมดังปรารถนา ลองดูที่ปุ้ยทำตามนะคะ ของได้ทุกวันขอให้ดังจิตดังใจนะคะ ทุกท่านอาจจะได้ยินไปแล้วนะคะว่าอธิษฐานว่าอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำอธิษฐานของเราจะสำเร็จผลหรือไม่นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นจุดสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปนี้ของเรานั่นก็คือศาลเจ้าแม่พุทธานะคะศาลเจ้าแม่พุทธานะคะก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการที่ทุกท่านมาขอแล้วได้ผลได้ผลตามที่ต้องการนะคะก็จะมีการนำชุดต่างๆรวมถึงเครื่องอุปกรณ์เสริมความงามมาให้นะคะส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นที่เราพลาดไม่ได้ก็คือจะเป็นศาลเจ้าพ่อเขาพลอยแหวนนะคะศาลเจ้าพ่อเขาพลอยแหวนนะคะก็จะเป็นชื่อตรงตามวัดที่นี่เลยนะคะจะเป็นศาลที่ให้ความศักดิ์สิทธิ์และเป็นจุดกำเนิดของการหาอัญมณีของจันทบุรีนั่นเองนะคะ